สวัสดีครับ วันนี้ผมมาจะอธิบายการทำงานของเครื่อง Automated Air Compressor นะครับ วงจรของ Automated Air Compressor เนี่ย หลักๆแล้วจะมีส่วนประกอบอยู่ 5 ส่วนประกอบอย่างนี้นะครับ 1. วงจรตั้งการตรวจสอบการทำงานของแบตเตอรี่ เพื่อป้องกันการเสื่อมของแบตเตอรี่ โดยมีหน้าที่ตัดและต่อวงจร ในกรณีที่เราเสียบแบตกับไฟ AC แล้วก็จะมีการชาร์จเข้าไปในกรณีที่แบตเนี่ยต่ำกว่า 13.4 นะครับโวลต์นะครับ แต่เมื่อแบตเตอรี่สูงกว่า 13.8 หรือ 13.6 เนี่ย ก็จะมีวงจรก็จะตัดการทำงานอัตโนมัติ และเมื่อใช้แบตเตอรี่ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราเอาไฟ AC ออก หรือไม่เสียบไฟ AC ไว้เนี่ย แล้วเราก็เปิดการทำงานเนี่ย เมื่อแบตเตอรี่มีแรงดันประมาณ 11.8 ถึง 12 โวลต์เนี่ย วงจรตัวนี้ก็จะมีการตัดการทำงานนะครับ เพื่อถนอมอายุการทำงานของแบตเตอรี่ครับ ต่อมา วงจรตั้งเวลาเปิดปิดการทำงานของพัดลม ซึ่ง default เนี่ยเราจะตั้งไว้ประมาณ 12 รอบต่อนาที คือมีการเปิด 1 วิและปิด 6 วินะครับ ขออภัย มีการเปิดโดยเฉลี่ย 1 วิและปิด 5 วิครับ ซึ่งวงจรตั้งเวลาเปิดปิดเนี่ย เราสามารถปรับเปลี่ยนการเปิดและปิดตามการใช้งานจริงของผู้ใช้ได้นะครับ ต่อมา 3. วงจรปรับความแรงมอเตอร์ ซึ่งปรับ speed ได้ตั้งแต่ 0 ถึง 100 ก็ขึ้นอยู่แรงดันของuser หรือผู้ป่วยเนี่ย ว่ามีความต้องการปริมาณแรงลมขนาดไหนนะครับ 4. ปุ่มเปิดปิดวงจรจะเป็นปุ่มสีแดง ซึ่งมีหน้าที่ควบคุมการเปิดปิดวงจรทั้งหมด ส่วนปุ่มข้างๆกันจะเป็นปุ่มสีขาวเป็นปุ่มเปิดปิดของมอเตอร์นะครับ ไว้กรณีเปิดและปิดการทำงานของมอเตอร์ ต่อมาทางด้านขวาเนี่ยที่ลูกศรชี้จะเป็นไส้กรองเข้าอากาศ ซึ่งมีท่ออากาศที่เราใช้อยู่ที่ 12 มิลลิเมตรนะครับ สามารถต่อเข้ากับท่อออกซิเจนที่มีอยู่ภายในโรงพยาบาลได้ครับผม ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ต่อมานะครับ เราจะอธิบายการทำงานของวงจรตั้งเวลานะครับ คือเมื่อเริ่มต้นการตั้งค่าวงจรตั้งเวลาเนี่ย โดยเราจะกดไปที่สวิตช์ S3 นะครับ เมื่อกดสวิตช์ไป1ครั้ง หน้าจอ LCD นี้จะแปลง เป็นสัญลักษณ์คำว่า OF และ เมื่อกดทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีจะแสดง จาก OF เป็น ON และเข้าสู่คำว่าโปรแกรม 1 โปรแกรม 1 หมายความว่า วงจรนี้นะครับ สามารถโปรแกรมได้ 5 วงจร แต่เริ่มต้นก็คือวงจร 1 เมื่อเรากดสวิตช์ S3 ค้างไว้แล้ว โชว์ P1 นะครับ หน้าถัดไปเนี่ย ตัวหน้าปัดเนี่ยจะแสดง ว่าโปรแกรม 1 เนี่ยจะให้รีเลย์ชุดไหนทำงาน ถ้าปกติเริ่มต้นเนี่ยแสดงตัวเลขตรงนี้จะเป็น 00 นะครับ แต่เราได้ตั้งค่าไว้เพื่อให้ค่ารีเลย์การทำงานตัวนี้คือ 01 เราได้เซตไว้นะครับว่า 01 และ โดยเวลาตั้งค่าเราสามารถกดปุ่มนี้และกดปุ่มนี้เพิ่มหรือลดนะครับ ถ้าเราตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว เราก็กด S3 ข้ามไป เมื่อ เรากด ตั้งการ ทำงานของ Output ว่าให้ออกรีเลย์ไหนแล้ว ต่อมาจะเป็นการตั้งชั่วโมง ตั้งชั่วโมง จะขึ้น เป็นหลักชั่วโมงนะครับ เราจะเริ่มต้นเป็น 00 ให้เรากด S3 ข้ามไป แล้วต่อมาจะก็คือ โปรแกรมจะให้เราตั้งค่าเป็นนาที โดย 00 เหมือนกัน เราก็กด S3 สวิตช์ที่ S3 ข้ามไปนะครับ ถัดมา ที่เราจะตั้งค่าก็คือ ระดับวินาทีใช่ไหมครับ เพราะว่าเราต้องการเซตให้ค่าที่อยู่ระดับ เช่น 12 ครั้ง เปิด 12 ครั้งต่อนาที หรืออัตรา 10 ครั้งต่อนาที เราก็จะมาตั้งค่าที่วินาที โดยปรับขึ้นหรือปรับลงนะครับ เมื่อเราปรับค่าตัวเลขที่ต้องการได้แล้ว ให้เรากด สวิตช์ S3 หนึ่งครั้ง จะเข้าสู่ที่โปรแกรม 2 โดยที่โปรแกรม 2 เนี่ย เราก็จะทำคล้ายๆกับโปรแกรม 1 แต่ ของเดิมก็คือเราจะให้ สวิตช์ โปรแกรม 1 เนี่ยรีเลย์ 1ทำงานใช่ไหมครับ เราต้องกลับกันว่าเป็น ให้ รีเลย์ 2ทำงานแทนนะครับ เพื่อเป็นการเรียกว่าเหมือน ตั้งโปรแกรม toggle ก็คือกลับกัน โดย เราจะเซตว่าเป็น toggle ที่โปรแกรม 2 เนี่ย กี่วินาที เช่น โปรแกรม 1 ทำงานก็คือหมายถึงว่าเมื่อกี้ เราตั้งเป้าลงทำงาน เช่น 1 วิ 1 วินาทีก็จะรีเลย์ก็จะถูกทำงานหน่วงไว้ 1 วินาที แต่เมื่อมาที่โปรแกรม 2 เนี่ย เราก็จะหน่วง เช่น4 อัตรา 4 เปิด 1 หยุด 4 ก็คือ 5 ครั้ง 5 หาร 60 ก็คือ 12 ครั้งต่อนาทีนะครับ จะได้ rate ประมาณอยู่ในช่วง 12 ครั้งต่อนาที อย่างเช่นว่าโปรแกรม 2 ก็จะตั้งไว้ที่ 4 วิ นะครับ แล้วก็ เมื่อเรากด S3 เมื่อเราเสร็จโปรแกรม S2 เสร็จแล้วเรากด S3 จะเข้าสู่โปรแกรมที่ 3 ซึ่งโปรแกรมที่ 3 หรือโปรแกรมถึง 5 เนี่ยเราไม่ได้เสร็จแล้วในที่นี้ เราให้กดค้างเลยนะครับ กดค้างทิ้งไว้ แล้วก็จะเข้าสู่โปรแกรมเนี่ยเข้าสู่การบันทึก โดยจะขึ้นว่า E0 แล้วหน้าจอแสดงเป็น OF แล้วจะเข้าสู่การทำงานปกติตามที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ต่อมาเราจะอธิบายวงจร เรียกว่าตั้ง volume ปรับระดับความแรงของมอเตอร์นะครับ โดยตัวนี้เนี่ยเป็นการปรับความแรงของมอเตอร์ตั้งแต่ 0 ถึง 100% ในกรณีที่ผู้ป่วยต้องการแรงลม ที่มากหรือเป็นผู้ป่วยเด็กหรือผู้ป่วยผู้ใหญ่สามารถปรับแรงลมได้แต่ตรงนี้นะครับ ต่อมาจะอธิบายส่วนของ อันนี้ทางเข้าลมเป็น อันนี้เป็นฟิลเตอร์เพื่อกรองอากาศชั้นแรกกรณีที่เราไม่ได้ต่อสายออกซิเจนที่เชื่อมต่อกับทางโรงพยาบาลหรือนะครับ เราสามารถใช้อากาศภายนอกเลย โดยการดูดเข้ามาผ่าน ไส้กรองตัวนี้เป็น food grade ใช้ได้ประมาณหลักหลายร้อยชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็มี diameter 12 มิล อากาศเนี่ยก็จะถูกนำเข้ามาตรงนี้จะถูกอัดโดย มอเตอร์ แรงดันสูงและจะถูกปล่อยออกไปนะครับ ซึ่ง แบตเตอรี่และวงจรทั้งหมดที่เราใช้มีเป็นแรงดัน 12 โวลต์ครับ ขอบคุณมากครับ